สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ นะครับก่อนที่เรา จะไปเรียนรู้กองทุนรวม อีก2ตัวนะครับก็ขอสรุปกองทุนรวมที่ได้นำเสนอไปนะครับก็คือ Luxury นะครับ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ ที่ประกาศจ่ายปันผล54สตางค์นะครับที่ผมแนะนำว่าเราลงทุนระยะสั้นรายวันรายสัปดาห์อย่างนี้นะครับ อันนี้ภายในวันเดียวนะครับก็ขึ้นมา 8.45% ก็คือเป้าหมายกำไรอยู่ที่ 5-10% ก็ถือว่าบรรลุแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่า จบเกมนะครับ game over ไปนะครับซึ่งจะขึ้น XD นั้นวันที่3กันยายนเดือนหน้านะครับ อีกประมาณสัก10วันได้นะครับ เรามาต่อกันที่กองทุนรวม ที่ไม่มีผลกับการซื้อขายของพวกเรานะครับ ใน วันนี้วันศุกร์นะครับหมดเวลาแล้วนะครับ 5:29 น.ในการที่เราจะซื้อเพื่อที่จะรับกำไรส่วนต่างจากกองทุนรวม2ตัวนะครับซึ่ง ปฏิทินตลาดหลักทรัพย์นั้นเขาจะขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่26นะครับ แล้วก็ XN นะครับวันที่26นะครับ BRRGIF นะครับ เนี่ยครับก็คือมันจะมีเรื่องของ การ คืน เงินทุนนะครับ14สตางค์นะครับแล้วก็ B Work นะครับคืนทุนอยู่ที่32สตางค์นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับท่านใดที่ซื้อถือลงทุน BRRGIF อยู่นะครับแล้วก็ B Work อยู่ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าบนกระดานเทรดวันนี้นะครับ BRRGIF เนี่ยนะครับปิดอยู่ที่3บาท38สตางค์นะครับ ซึ่ง วันที่ประกาศจ่ายปันผลนั้นวันที่16สิงหานะครับ16สิงหาวันนี้วันที่23นะครับเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้ว่าวันที่16สิงหาวันที่เขาประกาศนั้นนะครับราคาอยู่ที่3บาท28นะครับไปจนถึง3บาท34นะครับใครที่ซื้อถือลงทุนในวันนั้นจนถึงมาวันนี้นะครับ วันที่22 23เนี่ยนะครับราคาต่ำสุดก็จะใกล้เคียงกับวันที่ประกาศนะครับในการที่เขาจ่ายปันผลและก็คืนทุนนะครับก็คือ3บาท34วันนี้ราคาต่ำสุดก็3บาท34นะครับ ใกล้เคียงกับวันที่16สิงหานะครับ ขึ้นไปนะครับสูงสุด3บาท40ลงมาปิดที่3บาท38นะครับสำหรับคนที่ซื้อวันนี้นะครับวันศุกร์ก็จะได้รับ ปันผลแน่นอนนะครับถ้ายังไม่ขายออกนะครับวันที่ 26 นะครับที่จะถึงนี้ก็ ถ้าใครซื้อวันที่ 26 นี้หมดสิทธิ์รับปันผลนะครับ คราวนี้รับปันผล อยู่ที่นะครับ13 สตางค์ต่อหุ้นคือ BRRGIF กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้ากลุ่มน้ำตาลนะครับบุรีรัมย์นะครับซึ่งถ้าเราคำนวณจากราคาณปัจจุบันนะครับคนที่เข้าซื้อ BRRGIF นะครับที่3.34 บาทก็จะมีต้นทุนอยู่ที่3.20 บาทนะครับมีกำไรส่วนต่างอยู่ที่18 สตางค์นะครับถ้า วันที่ 26 นะครับ เจอ dilution effect นะครับราคาลงไปที่3.30 บาทอย่างเงี้ยนะครับ3.30 บาท เพื่อนๆท่านนั้นก็จะได้กำไร2ส่วนนะครับก็คือกำไรส่วนต่างนะครับจากที่ตนเองต้นทุน3.20 บาท นะครับพอปิดที่3.30 บาทเนี่ย ราคาลงไป8สตางค์อย่างนี้นะครับก็จะมีกำไรส่วนที่1ก็คือกำไรส่วนต่างที่ต้นทุนของตัวเองอยู่ที่3.20 บาท นะครับ3.20 บาท แล้วคราวนี้เรื่องของปันผลนะครับปันผลก็จะได้รับอีกนะครับ13 สตางค์อย่างนี้นะครับก็จะได้2ส่วนนะครับรวมแล้วก็คือ23 สตางค์คราวนี้23 สตางค์นะครับถ้าเพื่อนๆลองคำนวณดูว่า23 สตางค์เนี่ย จากที่เขาประกาศจ่ายปันผลนะครับ23 สตางค์เราก็เอาไปหาร ที่ เท่าไหร่ครับ3บาท 3.34 บาทนะครับหาร3.34 บาท ที่ต้นทุนตัวเองนะครับ ก็จะมีกำไรอยู่ทั้งหมด 6.8% เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็คือนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเผื่อท่านใดสนใจแนววิเคราะห์ แบบนี้นะครับ ก็ กำลังพิจารณาที่จะเปิดคอร์สสอน การลงทุนในหุ้นนะครับเป็นคอร์สการทำกำไรได้ตั้งแต่ซื้อเลยนะครับคอร์ส สำหรับนะครับผู้เริ่มต้นนะครับ ระดับกลางและก็ระดับ advance นะครับตั้งแต่ ใครนะครับที่มีความรู้ปูพื้นฐานสำหรับตัวเองมาบ้างแล้วเหมาะที่ จะเรียนรู้นะครับสำหรับคอร์สได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของ B-Work นะครับ B-Work เนี่ย ราคานะครับเคยลงไปต่ำก่อนหน้านี้คือต่ำ4บาทนะครับ3บาทกว่าแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาจนถึงนะครับวันนี้ขึ้นไปสูงสุด4.38 บาทนะครับ แล้วก็ราคาปิดตลาดวันนี้วันศุกร์นะครับ4.36 บาท นะครับซึ่งวันที่26ที่จะถึงเนี้ยนะครับเขา นะครับประกาศคืนทุนนะครับ XN เนี่ยนะครับ B Work เนี่ย32 สตางค์ต่อหุ้น ฉะนั้นแล้วต้นทุนของใครก็แล้วแต่นะครับที่ซื้อราคานี้นะครับ4บาท36 4บาท ถ้า4บาท32นะครับราคาลงไปที่ต่ำสุดเนี่ย ต้นทุนจริงๆของเพื่อนก็เพื่อนๆจะมีต้นทุนอยู่ที่4บาทนะครับฉะนั้นถ้าวันที่26นะครับ ราคา dilution effect ลงไปที่4บาท20 หรือ4บาท10เนี่ยเพื่อนก็จะมีกำไรส่วนต่างอยู่ที่10 สตางค์หรือ20 สตางค์ทันทีนะครับเพราะว่าต้นทุนจริงๆของเพื่อนๆจะอยู่ที่4บาทถ้าต้นทุน4บาท32นะครับเพราะว่าเขาคืนทุน32 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้ นำเสนอวิธีการว่าเราสามารถที่จะ backtest ย้อนหลังหรือดูย้อนหลังไปได้นะครับวันที่16 สิงหาคมนั้น กองทุนรวมนะครับ ที่ลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์บัวหลวงออฟฟิศเนี่ยวันที่16นะครับสิงหาคมที่ผ่านมาราคาวิ่งอยู่ในกรอบ4บาท28ไปจนถึง4บาท32เห็นไหมครับ อย่างวันเนี้ยนะครับลงไปต่ำสุดก็4บาท32นะครับราคาวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้นะครับถ้าใครซื้อต้นทุนตั้งแต่ช่วงนั้นก็ จะมีส่วนลดอยู่ที่4บาทเองนะครับแล้วคราวนี้ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นที่ว่าราคาลงไปต่ำ4บาทก็ช่วงมิถุนายนนะครับก็ มิถุนาเนี่ยราคาลงไปต่ำถึง3บาท82นะครับ3บาท82แล้วค่อยๆขยับขึ้นมาเดือนกรกฎาคมอย่างนี้นะครับถ้าใครได้ที่ราคา3บาท3บาท82เนี่ยต้นทุนจริงก็อยู่ที่3บาท50เองนะครับตอนนี้ราคาปรับตัวขึ้นมาที่4บาท36เนี่ยก็จะได้กำไรส่วนต่างแน่นอนนะครับแล้วก็คืนทุนไป32สตางค์นะครับฉะนั้นนะเทคนิคการคัดสรร หุ้นลงทุนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวพอร์ตเกษียณรวยพอร์ต DCA นั้นเพื่อนๆสามารถที่จะสะสมความรู้แล้วเราจะมีท่าไม้ตายนะครับท่าไม้เด็ดของเราที่เราทำกำไรซ้ำได้อย่างสม่ำเสมอนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิชานะครับ ที่เราทำมาหากินนะครับเรามีวิชาหาปลาเราก็จะมีปลากินตลอดไปและเราจะรู้ด้วยว่าวังไหนนะครับแม่น้ำไหนที่มีปลาหรือไม่มีปลาเราก็จะดูออกนะครับโดยอาศัยการลงทุนจริงนะครับมีประสบการณ์อย่างนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะ เรียนคอร์สก็ลองแสดงความคิดเห็นมาดูได้นะครับใต้คลิปก็ได้นะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนสวัสดีครับ